ความจริงจิตวิทยาในความสัมพันธ์ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ และถ้าคุณอยากรู้นะคะ วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ เพราะหลังจากที่คุณรู้ความจริงนี้นะคะ ชีวิตรักของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ ความจริงจิตวิทยาผู้ชายในความสัมพันธ์นะคะ ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่เคยรู้นะคะ ข้อที่1นะคะ ผู้ชายเขาไม่ได้รักแค่ตัวคุณค่ะ แต่เขารักความรู้สึกที่เขาเป็นเมื่อเขานั้นอยู่ใกล้คุณ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชาย เป็นที่ยอมรับ มีคุณค่า เขาจะอยากอยู่และจะผูกพันกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเขารู้สึก ทำให้ตัวเล็กตัวน้อยลง ถูกลดทอนบั่นทอนคุณค่า ถูกบน ทำอะไรก็ไม่เคยดีพอ เขาจะถอยค่ะ แม้คุณจะคือคนที่เขาเคยต้องการมากที่สุดนะคะ ข้อที่2 ผู้ชายกลัวความล้มเหลวมากกว่าความรัก หมายความว่ายังไงคะ ผู้ชายหลายคนนะคะ เขาไม่ได้ถอยจากผู้หญิง ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเธอนะคะ แต่เพราะเขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถเอาชนะใจคุณได้ เขารู้สึกว่าเขาทำให้คุณประทับใจไม่ได้ เขารู้สึกว่าเขาดูแลคุณไม่ได้ เขาปกป้องคุณไม่ได้ เขาให้สิ่งที่คุณคู่ควรไม่ได้ หัวใจเขาก็จะค่อยปิดตัวลงอย่างเงียบๆ มันน่าเศร้ามาก แม้จะเป็นผู้ชายที่ดี เขาก็อาจจะถอย เงียบแล้วก็หายไป แต่มันไม่ใช่เพราะคุณผิด แต่เพราะพลังที่เขารู้สึกเมื่อเขาอยู่ใกล้คุณนะคะ มันเป็นตัวกำหนดว่าหัวใจเขาจะเปิดหรือปิด เมื่อเขา เป็นผู้ชายที่แท้จริง แล้วเขาอยู่ในความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ลดทอนความเป็นชายในตัวเขา แม้ว่าเขาจะเคยต้องการคุณมากแค่ไหน เขาก็จะถอยไปค่ะที่รัก ข้อที่3 ผู้ชายต้องการความสงบมากกว่าความเร่าร้อนนะคะ ผู้ชายยิ่งโตขึ้นนะคะ เขายิ่งโหยหาความนิ่ง ความสงบ ผู้หญิงที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะ ไม่ใช่ความดราม่านะคะ พลังแบบรักดุดัน ความวุ่นวาย ที่คุณคิดว่ามันจะเร้าใจนะคะ ผู้ชายที่โตแล้วทางอารมณ์ ผู้ชายที่เขาเยียวยาแล้ว ผู้ชายที่เขาพร้อมจะสร้างครอบครัวแล้ว เขาจะไม่สนใจที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เขาจะเดินหนีจากคุณไปทันที เพราะเขาต้องการผู้หญิงที่ พาหัวใจเขาสงบค่ะ ไม่ใช่พลังที่ทำให้หัวใจเขาตึงเครียด วันนี้ร้อนพรุ่งนี้หนาว อะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆนะคะ จงเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยรัก และเป็นพื้นที่ของความสงบเป็นบ้านให้เขาค่ะนะคะ แล้วข้อที่ 4 ค่ะ ถ้าเขาไม่มั่นใจในคุณนะคะ เขาจะให้คุณอยู่ค่ะ แค่พอไม่หายไปหยอดน่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ให้มากพอที่จะกลายเป็นความรักยังไงคะ ก็จะส่งข้อความมาเป็นพักๆเนาะสัญญาณส่งมาสับสน คุณสับสนค่ะ แต่เขาไม่สับสนนะ เพราะว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ วันหนึ่งร้อน วันหนึ่งเย็น วันนี้ก็ดูคิดถึงเธอจังเลย แล้วก็หายไปอีก5 วัน <laughs> เขาไม่ได้สับสนค่ะ นั่นมันคือการควบคุมของเขาแบบเงียบๆนะคะ แต่นะคะ ผู้ชายที่ต้องการคุณจริงๆนะคะ การกระทำของเขาจะชัดเจน เขาจะไม่ทำให้คุณต้องตีความ ไม่ทำให้คุณต้องสงสัยว่าคุณนั้นยืนอยู่ตรงไหนค่ะ เขาจะทำให้มันชัดเจน เขาจะปกป้องหัวใจคุณ ปกป้องความรู้สึกคุณนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ผู้ชายที่ไม่พร้อมทางอารมณ์ เขาก็ยังคบคุณได้นะ เขาจะรับทุกอย่างจากคุณนะคุณให้ความรักให้อะไรไป เขาก็รับไว้หมดแหละ ความรักความใส่ใจ ความอ่อนโยน สั่งข้าวให้เช้าเย็นส่งแก๊บกาแฟ เขาก็จะรับไว้ค่ะ แต่เขาจะไม่ตอบกลับลึกซึ้งเท่าที่คุณให้ค่ะ ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่เพราะเขายังไม่มีความสามารถทางอารมณ์ค่ะ ที่จะรักอย่างลึกซึ้งได้ เขาคือแบบเขาต้องการจะถูกรักค่ะ แต่เขายังไม่สามารถเป็นผู้ที่จะรับผิดชอบต่อความรักนั้นกลับไป เขายังไม่สามารถเป็นผู้ที่จะสร้างความรักรับความรักจากผู้หญิงคนนั้นนะคะ เพราะว่าเขายังไม่โตนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกดูนะคะ ผู้ชายคนไหนเยียวยาแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เยียวยาแล้ว คุณจะดึงดูดผู้ชายที่เยียวยาแล้ว อยู่คุณไม่เจอใครค่ะ คุณเจอตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เยียวยาแล้ว ก็อย่าไปกลัวว่าคุณจะเจอผู้ชายแบบนั้น เพราะถ้าเขาหลงเข้ามาจริงๆ มันจะมีเหตุบางอย่างที่จะลบผู้ชายคนนั้นออกไปจากชีวิตคุณอย่างอ่อนโยน แล้วก็แทนที่ด้วยผู้ชายคนใหม่ที่คู่ควรกับพลังงานของคุณค่ะที่รักนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ผู้ชายรักแบบไหนขึ้นอยู่กับบาดแผลแล้วก็การเลี้ยงดูที่เขาเติบโตมาค่ะสไตล์ความผูกพันของเขา ความสัมพันธ์กับแม่ ความเจ็บปวดในวัยเด็ก บาดแผลในวัยเด็ก มันส่งผลนะคะ มันคือพื้นฐาน มันคือรากที่กำหนดว่า เขาจะรักอย่างลึกซึ้ง หรือรักมีแบบระยะห่างนะคะ คุณเปลี่ยนอดีตเขาไม่ได้ค่ะ คุณทำได้แค่เลือกค่ะที่รัก เลือกว่าจะอยู่ <laughs> หรือจะรับมือกับมัน หรือว่าจะเลือกหัวใจตัวเองก่อนนะคะ ผู้หญิงที่เยียวยาแล้วนะคะ คุณต้องเลือกลงทุนให้กับผู้ชายที่เขาก็เยียวยาแล้วเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณอยากจะเติบโตไปในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ผู้ชายที่พร้อมรักจริงๆนะคะ คุณไม่ต้องไปสอนเขาเลยว่าเขาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ผู้ชายที่เติบโตทางอารมณ์แล้ว เขาพร้อมจะรักแล้ว เขาจะสังเกตคุณค่ะ ฟังคุณ ถามคุณ และให้ความใส่ใจนะคะ โดยที่คุณนะคะ ไม่ต้องคอยไปแบบตอกย้ำนะคะ ไปลากให้เขาโตไม่นะคะ เพราะว่าเขาทำงานกับตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว เขาจึงมีพื้นที่ที่จะรักนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อคุณได้เขาจะมีพื้นที่ที่จะรักนะคะ และก็เขาก็จะให้เกียรติคุณเต็มที่นะคะ เพราะว่าเขารักคุณ และเมื่อคุณได้พบผู้ชายแบบนี้นะคะ คุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมที่ผ่านมามันถึงไม่เคย work กับใครเลยนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ผู้ชายไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คุณคิดค่ะ เมื่อคุณเข้าใจนะคะ วิธีปลุกแรงปรารถนาที่ลึกที่สุดในตัวเขานะคะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทันทีค่ะ ความลับคืออะไรคะ Hero Instinct ค่ะ สัญชาตญาณดั้งเดิม ที่ทำให้ผู้ชายตกหลุมรักอยากปกป้องและยอมทุ่มเทอย่างจริงใจนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่ มีค่ามีความหมายในชีวิตคุณนะคะ ยิ่งเขารู้สึกว่าเขามีค่ามีความหมายในชีวิตคุณนะคะ เขายิ่งจะรักคุณลึกซึ้ง และก็อยากจะทำให้แล้วอยากจะทำให้อีกค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะนะคะ ถ้าคุณรู้ปุ่มลับในหัวใจนี้นะคะ ความรักคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ ด้วยหลักการนะคะ His Secret Obsession นะคะ คุณก็จะเข้าใจนะคะว่าวิธีหยุดผู้ชายไม่ให้ถอยห่าง คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกเป็นคนสำคัญมาเป็นลำดับแรกนะคะ วิธีนะคะที่คุณจะเปลี่ยนความสัมพันธ์เล่นๆให้กลายเป็นความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ และทำไมแม้ผู้ชายที่ดูห่างเหินก็ยังยอมเปิดใจนะคะ เมื่อคุณกดสวิตช์นี้ถูกจุดนะคะ คุณนะคะจะได้พบกับผู้ชายคนนั้นที่เขาอยากจะเป็นฮีโร่ในชีวิตคุณนะคะ ผู้ชายไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนะคะ เมื่อคุณเข้าใจวิธีนะคะ ปลุกแรงปรารถนาที่ลึกที่สุดในตัวเขานะคะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทันทีค่ะ เพราะว่าเสน่ห์ของผู้หญิงที่ดึงดูดจริงๆนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เธอนั้นวิ่งไล่ตามใครหรือพยายามทำเพื่อเขามากแค่ไหนนะคะ แต่อยู่ที่นะคะ เธอกลับมายืนอยู่ในพลังของตัวเองค่ะ และผู้ชายสัมผัสได้ว่าการได้อยู่ใกล้เธอคือของขวัญที่มีค่า เขาต้องสัมผัสได้เอง ไม่ใช่คุณไปประกาศว่าฉันคือของขวัญนะคะ และถ้าคุณอยากจะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายได้รู้จัก ยิ่งรู้จัก ยิ่งหลงรัก รู้สึกว่าคุณคือของขวัญ ไม่สามารถที่จะอยู่โดยไม่มีคุณไม่ได้นะคะ The Modern Silence ค่ะ อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ เป็นอีบุ๊กที่จะทำให้คุณมีพลังของผู้หญิงนะคะ ที่ไม่ต้องพยายาม แต่ทำให้เขานั้นสนใจ หลงใหลและรู้สึกโชคดีที่มีคุณค่ะ และคุณจะได้รู้วิธีเปิดประตูหัวใจบทใหม่นะคะ ถ้าคุณอยากจะให้เขาตกหลุมรักคุณอย่างลึกซึ้ง และผูกพันกับคุณด้วยหัวใจและเลือกคุณไปตลอดนะคะ เส้นทางเดียวนะคะ ที่จะพาคุณเข้าถึงหัวใจของเขา และจุดประกายความรักที่มั่นคงจากภายในตัวเขาเอง เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่กำลังหลงทาง ที่หวังว่าจะทำให้เขารัก แต่ยิ่งทำความสัมพันธ์ยิ่งห่าง ยิ่งทำเขายิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีไปให้ไกลนะคะ และนะคะ คุณจะได้รู้จักนะคะ Three Wrong Roads <laughs> 3 สิ่งนี้นะคะ ที่คุณจะไม่ทำอีกในความสัมพันธ์ถ้าคุณเคยทำนะคะ และคุณจะได้รู้นะคะ ทางเดียวสู่หัวใจเขาค่ะ ที่คุณจะได้เดินอย่างมั่นใจสง่างามนะคะ แล้วคุณจะได้เรียนรู้ว่าความโรแมนติกของคุณนะคะ คือกุญแจลับไขสู่หัวใจของเขานะคะ และนี่ก็คืออีบุ๊กที่ผู้หญิงหลายคนนะคะ บอกว่าเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความสัมพันธ์ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตรักพวกเธอไปตลอดกาลนะคะ ถ้าคุณนะคะ เหนื่อยแล้ว กับการที่ทำเท่าไหร่เขาก็ไม่เห็นคุณค่า ยิ่งทำเขายิ่งหาย หวังว่าเขาจะรัก พยายามพิสูจน์มากมาย ยิ่งทำเขายิ่งห่างออกไปนะคะ และถ้าคุณพร้อมนะคะ ที่จะกลับมาเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ในพลังรักนะคะ เป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความรักสงบ เบิกบาน สนุกสนาน ผู้ชายเห็นแล้วอยากอยู่ใกล้นะคะ อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ The Modern Silence ที่คุณจะมีไว้ในครอบครองนะคะ ทักมาเลยตอนนี้ LINE @Aroontip เอาไปเลยส่วนลดพิเศษ 590 บาทค่ะ